มินนี่น่ะอายุเบญจเพสพอดีนะ
อ๋อ
ยี่สิบห้า
อ
งานืเข้าเลย
ม
อายุยี่สิบห้า
ครับ
นางเป็นคนจังหวัดเลย
ค่ะ
พื้นเพครอบครัวของนางอ่ะก็มีทั้งเงินแล้วก็มีบารมีในท้องถิ่นนั่นแหละ
อืม
ครับ
นางไม่ได้เป็นแบบเออลูกนางไม่ได้ไม่มีเงิน
ไก่กาไม่ใช่ไก่กา
นางมีเงินแล้วก็ถือได้ว่าเนื่องจากเธอเนี่ยเป็นลูกสาวสจ
ค่ะ
เออ
เป็นลูกสาวสจนะฮะ เรียกได้ว่าสจคนนี้เป็นคนดังเป็นมาสามสมัยแล้วอะ
เออ
ครับ
อืม
สามสมัยติดน่ะ
มินนี่เนี่ยอาศัยอยู่กับแม่มาตลอดที่จังหวัดเลยกระทั่งวันหนึ่งเลยมันก็ติดกับลาวอะเนาะ
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งนางก็ไปแต่งงานกับนักธุรกิจเจ้าของโรงน้ำแข็ง
ครับ
ตั้งอยู่ที่เวียงจันทน์นะ
สปปลาว
อืม
ถูกสปปลาว
อืม
อ่า
ก็เลยมีลูกชายหนึ่งคน
ครับ
แต่ตามข่าวบอกเก้าแต่เมื่อกี้มินนี่บอกหก
ฮะ
ค่ะ
เออ
นะฮะแล้วในที่สุดก็แยกทางกับสามีมินนี่อยู่ดีๆเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมเนี่ย
อืม
มินนี่ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมนะครับในคดีเป็นเจ้าของเว็บพนัน
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับผู้ต้องหาอีกสองคนตำรวจได้ยึดของกลางเป็นสมุดบัญชีหนึ่งร้อยรายการบัตรอิเล็กทรอนิกส์กว่าห้าสิบห้าใบโทรศัพท์มือถือสามสิบเครื่อง
อืม อืม ครับ
อืม
แต่ตอนนั้นเงินสดเนี่ยมินนี่ยึดได้เพียง เก้าแสนสองหมื่น บาท
ก็เหมือนที่เขาบอกนะเขาบอกว่าเขามีเงินติดบัญชีไม่เยอะ
ถูก ถูก
ที่เมื่อกี้ที่เขาให้สัมภาษณ์
นะฮะ
อืม
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ iPad แล้วก็เครื่องรับเออส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลายรายการเนี่ยพบว่าเงินหมุนเวียนเนี่ยเป็นร้อยล้านนะฮะ
อืม
เออ
อืม
เป็นร้อยล้านนะฮะ
ครับ
ก่อนที่มินนี่เนี่ยในที่สุดแล้วก็ยื่นขอประกันตัวก็สรุปว่ามินนี่เนี่ยยังไม่มีการติดคุกเลยเพราะเขายื่นไม่เคยติดคุกเลย
ไม่เคย ไม่เคยเลย
เพราะเขายื่นขอประกันตัว
ครับ
ขอสู้คดีปรากฏเราขอไปดูทาง
ค่ะ
พี พี ที วี
ค่ะ
ครับ
พี พี ที วี เขาเจาะลึกมากๆ
อืม
จากข้อมูลสำนักข่าว พี พี ที วี เนี่ยเขาระบุเลยว่าบ้านพักมินนี่เนี่ยตั้งอยู่ริมถนนทางไปอำเภอเชียงคาน
อ
ครับ
อืม
นะครับ
ืม
จังหวัดเลย
ที่จังหวัดเลยเนี่ยบ้านเขาเป็นสิบสิบไร่นะ
อืม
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 ด้านหน้าเนี่ยเคยเปิดเป็นร้านกาแฟแต่ปิดกิจการไปแล้ว
ครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยอาณาเขตบ้านหลังใหญ่จำนวนสองหลังสร้างอยู่ในรั้วเดียวกันเนี่ยมีโรงเขาบอกว่าเนื้อที่เป็นร้อยไร่
เออ
อืม
เขาบอกมีโรงเพาะปลูกผลไม้หลายโรงเลยแหละแต่อันนั้นก็คือต่างจังหวัด
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
ถูกต้องป่ะนักการเมืองต่างจังหวัดเขาจะเป็นอย่างนั้นเขาจะ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น
มีที่ดินมี
มีของเขาอะ
อย่างนั้น
พื้นที่
ในโซเชียลมีเดียส่วนตัว
อืม
อืม
ของเธอเนี่ยเธอก็มักจะโพสต์ไล
โอ
โอ
ฟ์ส้ไตล์สุดห้รูของเธออยู่เสมอ
ดูบ้านน่ะ
นะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปหลากหลายประเทศอยู่บ่อยครั้ง
ครับนี่
นางจะชอบไปสิงคโปร์นางก็ชอบไปกัมพูชาไปไต้หวันเช่นเดียวกับเออเรียกได้ว่ากับการร่วมงานเลี้ยง
ครับ เออ
สุดหรูคือพวกนี้เขาจะมีงานเลี้ยงของเขา
ครับ
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ชอบใช้แบรนด์เนมอัพเรื่องการใช้แบรนด์เนมกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ครับ
ถูกต้องไหมฮะแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากนี้มินนี่ยังทำกิจกรรมไฮโซ
เออ
ชอบทำกิจกรรมไฮโซเนี่ยเลี้ยงงูด้วยนะฮะ
นี่นี่กิจกรรมไฮโซเป็นยังไงฮะพี่มด
เออ
เขาบอกถ่ายลงโซเชียลเนี่ยบ่อยๆก็คือใช้ขี่ม้า
อ๋
อื
ยาม
อ
ม
ว่างยิงปืน
อ๋
เลี้ยง
เออ
อ
สัตว์แปลกๆมากมาย
ค่ะ
อ่านี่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 
รวมถึงการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลไอ้การเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนมันก็ไม่ได้แปลกหรอกมั้ง
มันก็ปกติน่ะ
มันก็เป็นห้องเออ
ก็ เขาบอกว่าห้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กิจกรรมของนาง
ยิงปืน
เขาบอกว่าเวลาที่นางไปเออห้องไปไปนอนที่โรงพยาบาลเอกชนก็จะเอาแบบห้องหรูเหมือนห้าดาว
อ่า
ถ้าประกันมันได้เราก็นอนเนาะ
เออ
ใช่
ถูก
เออ
เออ
เอา
ไหมล่ะ
ใช่
เต็มที่เนาะอืม
ทำประกันได้
มินนี่เนี่ยแชร์คลิปวิดีโอตัวเองนะฮะลงบน TikTok พาไปดูชีวิตในหนึ่งวันของเธอบนเกาะสิงคโปร์ที่เธอพาไปวิ่งรอบอ่าวนะ
นี่
นะฮะ ปรากฏวันนี้แม่ของมินนี่
ครับ
ก็คือเป็นสจ
อ่าสจคนดังอะนะ
สมา ถูกต้องฮะสมาชิกสภาจังหวัดชัชดาซึ่งเป็นสจเขตเมืองเลยหกสมัยนะฮะ
ฮะ ครับ
หกสมัยติดต่อกันนะฮะปรากฏเขาพยายามโทรหาแม่เขาไม่ได้รับสายเลย
อืม เออ
แต่ปรากฏให้คนใกล้ชิดมาให้ข่าวแทนว่าตอนนี้ก็เสียใจและสงสารลูกตัวแม่เองก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาทุกวันหลังจากลูกสาวตกเป็นข่าวเนี่ย
ครับ
นะไม่รู้ผิดถูกยังไง
อืม
เขาจะผิดเขาจะถูกไงเขาก็เป็นลูก
ฮะ
เขาว่าอย่างนั้น
อืม ฮะแต่แต่แต่อันเนี้ยคือแม่ข่าวออกมาก่อนที่มินนี่จะกลับมาให้สัมภาษณ์นะ
หัว ฮะ
ฮะ
เออนะแต่อันเนี้ยมินนี่เพิ่งมาช่วงเย็นๆค่ำๆนี่เอง
อืม
ประมาณมากี่ทุ่ม
สอง
ใช่ใช่ใช่
นี้เองฮะ
ทุ่มค่ะ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี